ทีละก้าวกับพระเยซู 24 พฤษภาคม ลูกรัก จงนำจิตใจของลูกมาสู่การพักผ่อนและฟื้นฟูเถิด เมื่อความคิดของลูกหยุดคิด ร่างกายของลูกก็จะผ่อนคลาย แล้วลูกก็จะตระหนักรู้ถึงการประทับอยู่ของเรา การตระหนักรู้นี้คือพลังของชีวิตฝ่ายจิตที่เปี่ยมด้วยสันติสุข เป็นเส้นชีวิตของจิตวิญญาณ โลกที่ลูกอาศัยอยู่นี้ ความจริงแล้วมีมากกว่า4 มิติ นอกเหนือจากมิติของพื้นที่ กว้าง ยาว ลึก และเวลาแล้ว ยังมีอีกมิติหนึ่ง นั่นคือ มิติที่เปิดไปสู่การประทับอยู่ของเรา มิตินี้อยู่เหนือมิติอื่นๆ เป็นมิติที่ทำให้ลูกมองเห็นสวรรค์ได้รำไร ในขณะที่ลูกยังมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ นี่คือส่วนหนึ่งของแผนการที่เราวางไว้เมื่อเราสร้างมนุษย์ อาดัมและเอวาเคยเดินพร้อมกับเราในสวนเอเดน ก่อนที่เขาทั้งสองจะถูกขับไล่ออกจากสวนนั้น เราปรารถนาให้ลูกเดินไปพร้อมกับเราในสวนแห่งจิตวิญญาณของลูก ที่ที่ซึ่งเราจะได้ตั้งที่พำนักของเราอย่างถาวรไว้แล้วข้าแต่พระบิดาเจ้าสวรรค์ โปรดทรงช่วยให้ลูกเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์ ตามแนวทางที่พระองค์ทรงวางไว้สำหรับลูก โปรดทรงช่วยให้ลูกกระทำตามหน้าที่ในชีวิตของลูกอย่างครบสมบูรณ์ เพื่อลูกจะได้บรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่เหมาะสมสำหรับลูกด้วยเทอญ ข้าแต่พระจิตเจ้า พระผู้เป็นที่รักแห่งวิญญาณ ลูกขอกราบนมัสการพระองค์ โปรดส่องสว่าง นำทาง เป็นพลัง และความบรรเทาของลูก โปรดตรัส และรับสั่งสิ่งที่ลูกต้องทำ ลูกสัญญาจะปฏิบัติตามพระประสงค์ทุกประการ และยินดีรับทุกสิ่งที่พระองค์ทรงอนุญาตให้เกิดแก่ลูก ขอเพียงให้ลูกทราบพระประสงค์เท่านั้น อาเมน
กับสรรพสิ่งที่มีชีวา พระบิดาของเราเป็นเจ้าของ ใต้โลกมีน้ำและเป็นฐานรอง ทรงครอบครองทั่วไปในพิภพ บนภูเขาขององค์ทรงฤทธี ไม่เคยมีผู้ใดได้ประสงค์ พระวิหารบริสุทธิ์ที่เคารพ ต้องล้มลงเชื่อพื้นจึงเข้ามา บุคคลใดสะอาดงามในความคิด รวมทั้งกิจที่ทำล้ำเลิศค่า ผู้รักษาคำมั่นและสัญญา ไม่ใฝ่หารูปเคารพนบกราบกราน พระเจ้าทรงอวยพรเผยวจี คนเช่นนี้บริสุทธิ์เราเรียกขาน ให้เฝ้าพระองค์ยาโคบด้วยมากมาย พระประธานอนุญาตประกาศไป เปิดประตูโบราณไว้ให้กว้างขวาง เตรียมที่ทางรับกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ จอมกษัตริย์จะเสด็จมาโดยไว ท่านผู้ใดคือกษัตริย์ขัตติยา จอมกษัตริย์เสด็จมาปรากฏ เกียรติยศกำจายไปทั่วลา พระองค์เป็นพระเจ้าจอมโยธา โมทนาพระคุณเทิดทูนองค์ สิริพึงมีแด่พระบิดา พระบุตราพระเจิตผู้เรืองสี เหมือนดังในแรกเริ่มแต่เดิมที ทั้งบัดนี้และตลอดกาลอาเมน มาเถิด ให้เรานมัสการองค์พระเจ้า เพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา